พี่น้องของเราครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่นะครับ วันนี้เป็น วันพิเศษขอนั่งนะฮะ <laughs> วันพิเศษคือพี่สาวเป็นอาจารย์ก็เลย รู้จักกับ คน ที่นี่นะครับก็เลยเชิญเชิญมาบอกว่ามี ความประโยชน์เกี่ยวข้องอยู่เกี่ยวกับการปลูกสวนนะครับตอนนี้ ผมเป็นนักวิจัยนะครับเป็นนักวิจัยคิดค้น ทำให้คนรวยทำให้คนสวยนะครับก็คือผลิตมาจากนมผึ้งนะครับก็วิจัยมาสิบปีที่มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์บางเขนนะครับก็ เป็นที่แน่ แน่ใจนะครับว่ามีประโยชน์จริงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแจกตัว อาบน้ำแล้วสวยให้นะครับมามาแล้วก็ ไม่ได้มาขายของนะครับมามาให้ความรู้นะครับเผื่อจะมีประโยชน์ บ้านแสนสุข ที่นี่เป็นที่แรกสำหรับการมาคุยกับชาวบ้านแบบนี้นะครับธรรมดาผมจะ อยู่อยู่เป็นที่ปรึกษาใน farm ใหญ่ๆนะฮะ Hydroponics ส่งห้างสรรพสินค้านะครับ งานวิจัยของผมคือ สารสกัดจากนมผึ้งนะครับนมผึ้งนี้เป็นอาหารของนางพญานางพญาถ้าไม่ได้กินนะกินนมผึ้งจะอายุแค่หกเดือนแต่ถ้าเกิดกินนมผึ้ง เข้าไปก็จะอายุสองปี แล้วก็จะจะไข่วันละสองพันฟองนะครับ แนวคิดตรงนี้ผมก็เลยนำมาทำเป็น ลักษณะเป็นสาร เทคโนโลยีชีวภาพนะครับสกัดออกมาให้อยู่ในรูปของการแลกเปลี่ยนประจุบวกได้สูงนะครับทำให้อากาศถ่ายเทลงไปในดินและน้ำนะครับพืชก็จะแตกรากได้ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่ตายนะตอนนี้คือกำลังดัง ชื่อ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ถ้าพิมพ์ Google ปุ๊บก็จะรู้เลย ตอนนี้ทั้งประเทศเลยที่ปลูกทุเรียนส่วนใหญ่จะตายหมดนะครับที่อุตรดิตถ์ก็จะตายถ้าใครปลูกได้หนึ่งต้นเขาก็จะให้ต้นละหมื่นนะครับถ้ามีลูกคือ ความยากของการปลูกทุเรียนนะครับก็ ตัวนี้ก็ทำให้สวนทุเรียนสร้างขึ้นมาสำเร็จนะครับสำหรับบ้านนาดีก็มีหลายสวนนะครับที่ที่ใช้เคยได้หนึ่งตันก็ได้สาม สามตันนะครับสามเท่าตัวนะครับ ก็เคยใช้ ยาฉีดเคมีประมาณสักเดือนละแสนก็จะไม่ต้องใช้มากขนาดนั้นแล้วนะครับ เกษตรบ้านเราก็คือปุ๋ยปุ๋ยแพงนะครับแมลงกินแล้วก็โรคก็รุมเร้า ทุเรียนเนี่ยอายุสามปีอายุสิบปีก็ยืนตายได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความเสียหายที่ทำให้ชาวสวนขาดทุนนะครับ สารสารตัวนี้ จะจะใช้แค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดทุกเจ็ดวันง่ายๆนะครับเข้าหูเข้าตาเข้าจมูกได้หมดนะครับ สำหรับ ด้านสุขภาพก็เป็นที่ เชื่อถือได้เพราะว่า ผลิตมาจากแหล่งธรรมชาติจากน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีลักษณะพิเศษนิดนึงทำให้อากาศถ่ายเทได้ได้ดีในดินนะครับแล้วก็ทำให้ พืชสังเคราะห์แสงได้ได้ได้ดีขึ้นหลังจากใช้สิบวันก็จะ เขียวทั้งทั้งพื้นที่เลยพืชก็พืชก็จะไม่เหลืองนะครับแล้วก็การดูดซึมธาตุอาหารก็จะจะดีลูกจะดก จากจากยี่สิบลูกก็จะได้แปดสิบลูกนะครับหลังจากใช้นะครับก็จะจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องการการเกษตรไปแล้วส่วน ในการปลูกผักก็เหมือนกัน ทำให้ผักทำเป็นระบบเกษตรอินทรีย์ได้เกษตรอินทรีย์มีจุดอ่อนอยู่ที่ว่าจะมีโรคและแมลงเข้ามากินหลังจากฉีดสารตัวนี้เข้าไป โรคแมลงจะ ทำลายได้น้อยอาจจะมีบ้างแต่ไม่ถึงขั้นเสียหายไปเลยนะครับก็เป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งสำหรับเกษตรยุคใหม่นะครับเป็นเป็นตัวที่สามารถ นำ ความสำเร็จมาให้ทุกท่านได้นะครับเอาไปฉีดนาข้าวก็ได้เอาไปหยดในน้ำเลี้ยงปลาตู้ปลากัดได้หมดนะครับ อ่างบัวอะไรต่างๆได้หมดสำหรับสารตัวนี้ก็จะจะเกี่ยวกับการ แลกเปลี่ยนประจุ บทบาทของธาตุที่อยู่ในดินที่นี่รู้สึกดินจะเป็นดิน ด้านล่างจะเป็นดินที่ มีมีแร่ธาตุสูงนะครับเหมาะสำหรับทำสวนผลไม้นะครับบ้านนาดี ปราจีนบุรีนี่รู้สึกจะหลายร้อยครอบครัวนะครับที่ปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนพืชอื่นๆก็เราก็มีอาชีพ เกษตรนะครับ ผมก็มี ไร่อยู่นะก็เป็นลูกเกษตรกรนะครับมี หลายร้อยไร่นะครับก็ทำมาตั้งแต่ ชอบเกษตรตั้งแต่อายุ สิบหก นะครับ เรียนเกษตรมาเรื่อยนะฮะก็ ก็ มาคิดค้นเพื่อเกษตรกรไทยนะครับ แล้วก็เพื่อความภูมิใจของประเทศของเรานะครับ จะได้ไม่ต้อง พึ่งพาต่างชาติมากมากมายเท่าไหร่ สำหรับท่านที่มีโทรศัพท์อะไรก็เช็คได้นะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งก็จะขึ้นละ ก็จะจะเจอผมในในในมือถือนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมี เอาเอาแบบ เอาให้ชัวร์ดีกว่า ก็จะจะเชิญ พี่พี่หมวดนะฮะพี่หมวดกับ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญสองท่านที่ที่มีประสบการณ์นะครับก็มีอาจารย์ณรงค์นะครับ อาจารย์สอนมหาลัยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะขึ้นมา พูดคุยด้วย เชิญครับพี่หมวดครับ ครับ
ครับก็ ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวบ้านแสนสุขทุกท่านนะครับ ทางท่านดรก็เรียกตามท่านผู้การนะครับผู้การเรียกผมว่าผู้หมวดนะครับ ก็คือ พวกเกี่ยวกับนะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่และก็อีกหลายคนที่ใช้นะครับรู้สึกว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ คือใช้ดีครับ คือผมพูดไปมันก็จะไม่มีใครเชื่อนะเนาะต้องให้สัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ผมถือคติว่าใช้ก่อนงามก่อน นะครับโตก่อนนะครับ เรื่องโรคแมลงนะครับก็ไม่ค่อยจะมีมารบกวนนะครับที่ผมใช้อยู่ เชิญไปชมได้นะครับที่สวนผมนะครับจากที่ยอดไม่โผล่เลยตอนนี้ขึ้นเป็นสองนะครับ นะครับถ้าเข้าไปดูใน YouTube ใช่ไหมครับจะจะจะเห็นนะครับที่ไปถ่ายทำกันวันนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับผมบอกว่าดีจริงๆนะครับ เราใช้ ฉีดทุกเจ็ดวันนะครับอย่างผมฉีดทุกเจ็ดวันนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับความแตกต่างนะครับที่ผมไปประสบมานะครับ ผมบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ผมยังพูดกับท่านดรและก็ทีมงานของท่านเลยว่า ไปอยู่ไหนมาทำไมไม่มาเมื่อสองสามปีที่แล้ว แต่ผมคิดว่ามันยังไม่สายนะครับยังไม่สาย ยังไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับเพราะทุเรียนของเราที่ปลูกใหม่นะครับก็ยังเล็กอยู่นะครับ ใช้ง่ายครับที่ผมฉีดนะครับก็ตามคำแนะนำนะครับฉีดจากยอดลงมานะครับฉีดลงไปที่ดินเลยนะครับ จากไส้เดือนที่ผมไม่เคยมีนะครับเพราะผมใช้เคมีเยอะ ดินแดงเถือกนะครับฉีดยาฆ่าหญ้าทุกเดือนครับ แต่ตอนนี้นะครับพอมาเจอตัวนี้นะครับไส้เดือนมีครับ ไส้เดือนมีนะครับ เป็นเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อครับเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนะครับก็ พูดไปก็จะคิดว่าโม้นะครับผมบอกว่าท่านลองเอามาใช้เองดีกว่านะครับ นะครับ ใช้เองนะครับถึงจะรู้นะครับต้องถามคนที่ใช้ก่อนครับว่าเป็นอย่างไร มาไหมวันนี้ อ่าใช้แล้วแต่เพิ่งจะใช้คนที่ใช้ก่อนรู้ อ่านั่นไงยืนยืนขึ้นหน่อยยืนขึ้นหน่อยยืนขึ้นหน่อยครับอ่ายืนขึ้นหน่อยฮะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยที่ใช้ไล่ๆกับผมเป็นไงครับเป็นไงครับ อ่าครับการันตีได้ครับการันตีได้ของเขาดีจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้ สมรักมาอีกแล้ว นะครับบอกเลยว่าดีครับ ขวดนี้นะครับ ใช้ได้ถึงร้อยสเปรย์นะครับ ร้อยสเปรย์แล้วไม่ต้องบวกตัวอื่นนะอย่างที่เคยใช้นะครับ ผมมาใช้ตรงนี้จบในขวดเดียวครับ จบในหนึ่งขวดนะครับ ภูมิใจครับภูมิใจถึงบอกว่าไปอยู่ในมาด็อกเตอร์ ทำไมเราไม่รู้จักกันก่อนนี้เนาะ <laughs> เขามีมานานแล้วครับแต่เขาเพิ่งจะมาครับ ถ้าผมไม่รู้จักกับผู้การนะครับท่านผู้การนะครับผมก็คงจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ ครับบอกตรงๆว่าภูมิใจครับขอบคุณครับ
ครับขอขออนุญาตครับ ผมณรงค์รัตนเพียรนะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ดุสิตคณิกาอนุสาวรีย์ชัย ที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มก้าวเข้าสู่ในเรื่องของ ถนนการเป็นเกษตรกร ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดหรอกเรื่องเกษตรไม่เคยสนใจ ไม่เคยที่จะไป ปลูกต้นไม้หรือไม่เคยไปดูแลอะไร มาเดี๋ยวด้วยเพราะอายุเริ่มมากขึ้นหรือใกล้เกษียณยังไงไม่รู้ทุกอย่างตอนนี้เห็นต้นไม้แล้ว สวยไปหมดดีไปหมดนี่นะครับ ผมเป็นคนจังหวัดตราดครับซึ่งที่นั่นก็ทุเรียนมังคุด เงาะอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ ของเขาเป็นเมืองผลไม้นะครับปลูกได้ดีมาก แต่ตอนนี้ผมมามีครอบครัวที่ ปากพลีจังหวัดนครนายก ซึ่งที่นครนายกเนี่ยปลูกในเรื่องของมะยงชิด เยอะมากเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยผมต้องการในเรื่องของความแตกต่าง อยากจะปลูกอะไรที่มันแปลกจากเขาแล้วก็สิ่งที่ปลูกนั้นต้องดีด้วย ก็เลยไปลองปลูกในเรื่องของ ทุเรียนครับ เริ่มปลูกดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยจะไหวไหม ไปได้หรือเปล่าจะสู้เขาได้หรือเปล่าอาชีพอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลูกยากมาก ปลูกไปสองปีตายสามปีตายสี่ปีจะมีลูกยังตาย มันท้าทายครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายผมก็ลองปลูกดูก่อน เจ็ดต้น ไม่ถึงปีครับ หมดไปแล้วสองต้น ที่มันตายเพราะว่า ด้วยเรื่องของยานะครับ ทั้งยาเคมี ทั้งในเรื่องของปุ๋ยต่างๆด้วยมือใหม่เนี่ย เราสเปะสปะไปหมดเขาบอกอันนั้นดีอันนี้ดี อย่างนั้นดีผมลองหมด ไม่เหลือครับ ตายหมดครับ หาวิธีใหม่ หาวิธีการใหม่ ก็ไปดูใน YouTube นี่แหละครับ ไปเจอ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเข้า ไม่เชื่อนะครับ น้ำยางอะไรมันจะดีขนาดนี้ ลองซื้อมาใช้ ไปหยดดู ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเหมือนน้ำใสๆ แต่นั้นมันมีคุณภาพค่อนข้างสูงมากๆ ก็ลองฉีดมาเรื่อยๆครับ ห้าวัน เจ็ดวันฉีดมาเรื่อยๆ ตอนนี้พลึบพลึบคือยอดแตกตลอดดีตลอด ตอนนี้ผมสบายใจแล้ว ผมคงจะเดินสู่ในเรื่องของสายถนนสายเกษตรกรตรงนี้ได้แล้ว คิดว่าอาชีพตรงนี้สามารถไปได้ ก็จะขยายในเรื่องของทุเรียนตรงนี้ เป้าหมายผมมีสักสามไร่โดยประมาณสัก ห้าหกสิบต้น เอาไว้ก่อน ก็จะลองตรงนี้ไป แล้วก็สิ่งที่ลองใช้ตรงนี้มันดีอยู่แล้ว ผมก็จะใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ย ซึ่งตรงนี้สามารถการันตีผมได้ว่ามันไปได้ ก็ลองดูแล้วใช้ได้ดีครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
เขาก็เป็นไม้กวาดนะ
ไม่กวาด
อืม พอเขาใช้ตัวนี้ก็ก็หายก็ดีขึ้น
หายแล้วยังมันก็ดีแล้วอย่าง
อืม
ส้มโอที่ไม่หวานนี่ก็ รสชาติมาเลยนะ
อืม
หวานเลยล่ะหวานหวานเลยล่ะเรียกว่า
อืม
จากที่ไม่ค่อยหวานนี่ฉีดไปเถอะ
เออ เออ อ๋อ
หวานเลย
อ๋อ แล้วแล้วมีไหมวันนี้ส้มโอเนี่ย
ส้มโอก็
ตัวเมียก็เอาไว้
เพิ่งจะหมดไปเนี่ยตอนสารจีนตัดหมดเลย
ตัวผู้ก็ ต้องทิ้งตัวผู้ไว้บ้าง
โอ้
ทุกอย่าง
โอ้มาช้าไปหน่อยนะ
ให้ตลาดได้
ครับ ชมพงชมพู่เนี่ย
ให้ละกำ
ฉีดไปเถอะหวาน
ชมพู่ก็หวาน
ละกำต้นหนึ่งแล้วก็ต้น
หวาน
อืม
นั้น
ที่ไงมะยงชิดนี่นะ
ละกำ
อ่า
ทุกอย่างอะผลไม้อะรสชาติมาเลย
รสชาติมันจะดีขึ้นนะ
ครับ
อืม
หวาน
แล้วต้นนี่ก็โอเค
มังคุดก็มังคุดก็ดีขึ้นใช่ไหม
ใบ
เออ
ไอ้อะไรมะยงชิดก็ดีขึ้น
ผมว่าจะไปจองทุเรียนในต้น
คือว่ารสชาติดีหมด
ต้นนั้นนะต้น
มันจะ
อืม
นั้นน่ะ
ความหวานจะมาเลย
ต้นที่ออกลูกทรงปัจจี
อืม แล้วมังคุดลูกมันใหญ่ขึ้นไหม
อย่าลืมนะจองไว้นะหนึ่งต้น
โอ้ผมปลูกเป็นหลายร้อยต้นสองสามร้อยต้น
จริงๆมันคู่กันนะสองต้น
เหรอ ปกตินาดีอะมังคุดจะลูกเล็ก
ทำไมไม่ไม่ลองเสียบยอดเคย
สวนอื่นนะที่เราไปเจอนะ ลูกไม่ใหญ่ เพราะอะไรไม่รู้
เอาเม็ดเองอะเม็ดเม็ดที่ซื้อ
อันนี้ใหญ่นะ
กี่ลูกโล
เออ
มันก็อยู่ในเกณฑ์แล้วแต่ไซส์แปดลูกสิบลูก
อืม
สิบกว่าลูก
ปกติเนี่ยสวนที่เราไป
ทำไมก็ดีกว่าเรา
แต่บ้านเรา
ไปมา
เราดีกว่า
เขตนี้มันรสชาติมันจะมานะ มันจะกินมันจะไม่จี๊ดหรอกถ้าเป็นแถวจันทร์กัดไปมันจะจี๊ดก่อน
อืม เออ
แต่บ้านเรานี่จะมาหวานก่อน
เออ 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 เออ
แถวจันทร์กินไปจะเสียวฟันจี๊ดก่อนนะพวกนี้
จะกรอบ อืม โอ้เคยเคยมาถ่ายทำแล้ว
โอ้เคยทำมาแล้ว
อืม
ตอนมาตอนนั้นกำลังเก็บมะปราง
อ๋อ
แล้วทุเรียนก็กำลังลูกเท่าไข่ตอนนั้นมา
เออ แล้วสลัดลูกไหมปีเนี้ย
มันก็มีสลัดนะครับแต่มันก็ปกติมันอ่ะมันก็จากที่ว่ามัน
อืม
สลัดเยอะก็น้อยลงไป
อืม
ดีตรงที่ว่าต้นมันดี
เออ
แล้วฉีดไปเนี่ยต้นแตกเลยนะทุเรียนอ่ะ มันเบ่ง
อืม อ๋อ
มันโต
อืม
ต้นนี้จะแตกเปลือกนี่จะร่อน
คนเข้ามาไม่ถูกไงมันก็จะเข้าดูตามทางมัน
อื ม อืมอืม
เมื่อก่อนนี้ต้นมันจะไม่ค่อยนั่นฉีดเข้าไปเนี่ยต้นแตกเลย
อืม ต้นแตกเป็นยังไงไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อมันก็เบ่งไง
เบ่งเบ่ง ต้นจะเบ่งออก
อ๋อ
มันจะเป็นรอยแตกเป็นลูก
กาบร่อนเลยนะ
แตกร่อน
เอาเหรอ
ตั้งแต่มี
เออ
มังคุดอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็มีเพิ่งเอาไปฉีดยังก็ว่าจากเคยออกลูกลูกสองลูกสามลูก
อ่าอ่าอ่า
ออกเป็นกิโลสองกิโลเลย
อืม
ผมจะว่าโอ้มาถึงนี่เลยอ่ะขนาดบ้านผมก็ไม่มีสวนนะชัยนาท
อืม
ยังว่า
โอ้
หลานยังเอาไปใช้อ่ะคิดดูอ่ะ
แต่สวนร่มรื่นดีเนาะ
ครับ
สะอาดด้วยเนี่ย สวยดีสวนสวย
หลาน
อืม
มันมาบอกก็
ผมไม่ค่อยอยู่
ว่าปีนี้จะได้กินมาเป็นยอดไม้กวาดหมด
อืม
ฉีดไปโอ้ฟื้นขึ้นมาไม่น่าเชื่อมัน ได้ขึ้นมาแบบ
อืม
ใบเบยเต็มมันก็ดีมันก็ออกลูกมาทีหลัง
ใช่ช่วงเนี้ยแล้วแดด
อืมอืมอืม
จากว่า
ร้อนเนี่ย
ต้นไม่ดีกลับดีขึ้นมา
จะต้องลงก้านธูปลงมาลงมา ช่วง
ตอน
อืม
มันจะขึ้น
นี้ต้นดีหมดเลย
อืม
จะลงมาช่วงช่วงหลังหลังยอดใช่ไหมล่ะ
เหมือนสวนคุณทองดีอะเขาเป็นไม้กวาดขึ้นไปเลยนะที่เราไปเห็นโอ้มันอาจจะตายอะ
นั่นแหละ บ้านนี้เขาเรียกก้านธูปอ่าเรียกไม้กวาด
พอกลับมาดูเดือนนึงก็ใช้อะ
เขาเรียกกันหลายอย่างเหมือน
อันเดียวกัน
ขึ้นเลย
กันนะเออเหมือนกัน
แตกยอด
แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนที่แตกยอดลงมาทุเรียนอ่ะมันจะเป็นขนาดนี้ครับ
อ่า
ที่เป็นที่เป็นที่เป็นยอดไม้กวาดเนี่ย
อ่า
อ่าจะลงมาขนาดนี้แหละ
เนี่ยเขาก็ทำสวนทุเรียนก็มาว่าเอาไปเอาไปลองนี่แล้วก็สั่งเอาเองเด้อบอกมีใบให้
เออ เออ เออเออ อ่า
ก็ไปสั่งเอาเองเขาก็ทำสวนทุเรียนเพิ่งจะทำ
อ่า อืมอืม
ก็เอาไปเอาไปแล้วก็สั่งกันเอานะผมก็จะให้ผมซื้อมาไว้ก็แบ่งขายกันไป อันนี้
สังเกตไหมมันจะลดปุ๋ยตัวอื่นลงอ่ะสังเกตไหมเนาะมันจะลดต้นทุนได้อ่ะ
ทุเรียนขอให้ใบดีอย่างเดียวถ้าใบไม่ดีจบไม่มีไม่ติด
อืม อืมอืมอืม
ถ้าใบ ไม่ดำใบเป็นไม้กวาด
ส่วนใหญ่ผมของผมอ่ะ
ยังไงก็
อืม
ไม่ทับ
ไม่ติด
อืม
ถ้าใบดี
ถ้าเราได้ผสมไปแล้ว
อืม
ติด
ดูที่ใบอะเนาะอืม
ถ้าใบไม่ดีจะไปหวังลูกเลย ถ้าเป็นยอดไม้กวาด
อืม
มันติดเหมือนกันแต่ก็ลูกสองลูกแค่นั้น
โอ
ผลผลิตไม่เยอะ
้
แต่ส่วนมากนะหนึ่งจะลากรากคนเน่ากับยอดไม้กวาดเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่ง
เอออันดับหนึ่งเลยนะ
ยอดไม้กวาดเนี่ยมันแก้ไม่หายหลายสวนแล้ว
อืม อืมอืมปีนี้ขายได้เท่าไหร่
โอ้ก็พอได้นะ
เหรอ
จากทุเรียนจาก
อ่า
เคยปีทุกปีได้ตันหนึ่งแต่ทุเรียนยังไม่เยอะนะทุเรียนเพิ่งจะสอนเป็นเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง
อ่าอ่า
เคยได้เต็มที่ตันหนึ่งปีนี้ก็ขึ้นมาสามตันกว่า
อ่า โอ้
เท่าสามเท่าตัว
สามเท่าตัวเลยเนาะ อืมฟ้ายินดีด้วยนะคะ
มันก็ขึ้นมาสามตันกว่า
อืม
จาก
อืม
ผมมาเจอมันปลายแล้วไม่ได้ใช้แต่ต้นนะ
อืม
โอ้
ไม่ได้ใช้แต่ต้นปีอะไรผมมาเจอ
ค่ะ
เดี๋ยวปีนี้
นี่มันทุเรียนเริ่มออกดอกอะไรแล้วไง
เออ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 
คุณงามปีนี้เคยดูเลย
ปีนี้บำรุงทั้งปีนะปีหน้า
บึบแล้ว
แล้วก็ทำไปนะมัน
อืม
มันมันใช้แล้วมันดีก็ใช้นะ
ได้
อืมอืม
เออ
ถ้า
อืม
ได้สัก
ใช้แล้วไม่ดีก็
ได้สักสิบตันนะปีนี้นะ
อืม
สิบตัน ยังคงไม่ถึงหรอกให้มันขึ้นมาสักหน่อยมันใช้ดีเนาะฉีดไปนี่ต้นเล็กๆนี่มัน
อืม
มันแตกใบอ่อนเลยนะ
อืม
อ่า
แทงใบอ่อน
สมบูรณ์
อืม
ใบใหญ่ เริ่ม มันเป็นเงา
ผมคิดว่าผมชอบที่ว่าฉีดตามต้นตามอะไรต้นนี่มันเบ่ง
อืม
ต้นแตกต้นแดงออกมาแยะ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 เลย
อืม
อ๋อ
ถ้าดีนะ หนึ่งคนนะตอนนี้
รากดี ระบบรากดี
ยอดไม้กวาดอะมันส่วนมากจะเป็นทุเรียน ส่วนมาก
อืม
ยอดไม้กวาดเนี่ยมันจะแก้กันไม่ค่อยตก
อืม อืม แล้วมันเป็นเมื่อสามสี่ปีเนาะ พอต้นโตๆมันเริ่มเป็นไม้กวาดอะสังเกตดูนะ
แต่เราก็ต้องผสมยาฆ่าแมลงด้วยบางครั้งเพราะว่าบางทีแหม่งมันมากินใบ
อ๋อ อ๋ออืมอืมอืม
ผสมกับตัว อาร์ ดี เนี่ย
อ๋อผสมกันไปเลย
ได้ผสมได้ผมก็ฉีดถ้าเราไม่ต้องฉีดหลายเที่ยวไง
อืมอืม อืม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 
แต่เราไม่ได้ใช้เหมือนบ่อยมากมาก่อนใช้ยาฆ่าแมลงมาก อันนี้ก็นานๆผสมสักทีนึง
มันเออ อ๋อ
แต่เราจะ
เอาไม่ไหวจริงๆค่อยผสม
รู้ว่ามันรู้ว่ามันมาลงมันแทงใบอ่อนไง
อืม อืมอืม
แต่ที่จริงต้องผสมยาฆ่าแมลงด้วยถ้าพวก พอมันแทงใบอ่อนแตกใบอ่อนมันจะมากิน
อ๋ออ๋อ
เราไม่ได้ใช้มากเกินไปแค่ให้มันเหมือนกับไล่มันนั่นแหละ
เออ เออเออ
ทางดินนะให้ให้ ให้ปุ๋ยอะไรทางดินนะ
ทางดินก็ตอนตอนนี้ให้ไปให้ไปหนเดียวเองสูตรเสมอ
อยู่เสมอ
อืม
เท่าไหร่
ก็ประมาณ
ครึ่งโล
ต้นหนึ่งเกือบเกือบโลน่ะ
อืมอย่าไปเยอะมันจะอ่อนแอเริ่มแรงมันจะเข้า
ใช่ ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ก็
อืม
ไอไอไอปุ๋ยเม็ดเนี่ยแมลงมันจะเข้านะ
ประมาณกิโลนึง
อืม
ถ้าใส่เยอะอะ เพราะเราเคยทำมะขามหวาน
ถ้าใส่พอดีไม่เป็นไร
ขนุนอะไร
ใส่เยอะไง
ปลาอะไร
หนอนเข้าทั้งสวนเลย
ใต้เออ
เออ
ผมก็ใช้ชีวภาพมั่ง
เราไม่รู้ไงตอนแรกอ่ะ
อืม
ชีวภาพผสม
ขนุน
อืม
อะไรนะ
ถ้าท่าทางจะ work ใช่ไหม
ที่ใส่ทองที่ใส่ทองมาให้
ใบหนาดีนะ ใหญ่
สั่งทอง
ก็ฉีดไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็ใบถ้าทุเรียนนะถ้าใบดีไงก็ดีแล้ว
เออพยายามเน้นดินนะ พยายามเน้นฉีดดิน
ปีนี้
ลูก
ดินโคน
ขายขายโลเท่าไหร่ปีเนี้ยที่ขาย
ลูกจะโต
ผม ร้อยสี่จบงานเลยร้อยสี่จบงานเลย
อืม
อ๋อ
จบเลยทีเดียวตั้งแต่ต้นเลย
อืมอืม
ถ้าเปิดหัวก็ร้อยสี่ยันจบเลยทีเดียว
อืม
โอ้แต่เปลือกบาง
อืม อืม
อืม
ฉีดเนี่ยเปลือกบางมาก
เหรอ
อืม
คือเหมือนกันลอกเอาได้เลยนะทุเรียนแหละ
เนื้อ
โอ้มันไม่มี
เออ
เนื้อเยอะ
ราคา
เนื้อเยอะ
เปลือกบาง
จากจากก่อนก่อนใช้อ่ะเนื้อมันจะหนาเหรอเปลือกมันอ่ะ
หนัก
มันก็ เมื่อก่อนนี้มันก็จะหนาขึ้นมานะถ้าเกิดเราไม่ใช้ถ้าใช้เนี่ย
อืม
อ๋อ
หนึ่ง เปลือกบางมาก
อืม
เปลือกบางแล้วรสชาติมันก็ดีนะ
อืม อืม
หนักเด็มันหนักขึ้นหน่อย
แล้วแล้วมันหนักขึ้นไหมสังเกตอ่ะ
มันก็โอเคนะ
เออ
แบบมันไม่เสียไงหนึ่งไม่เสียแล้วเราขายแล้วก็
แค่ทุเรียน
คือเค็มด้วยถ้าเสียเค็ม
โอ้อืม
เค็มแล้วก็
พยายามเป็นใบ
รับผิดชอบหมดถ้า
อืม
ถ้าทุเรียนหมดก็โอนเงินให้ไป คือว่าเขาซื้อไปคือเสียป
อืม อืมี
นี้ดูมีอยู่เป็นสี่ห้าลูกเองมั้งที่เสีย
โอ
แบบบางทีมันเป็นหน้อนอยู่ข้างใน
เออเออเออ
แค่นั้นแหละที่ว่าเสีย
อืม
แต่ยาตัวนี้มันมันไม่ได้ป้องกันแมลงไม่ให้กัดใบเมื่อไหร่แต่มัน
เออ แต่มันไล่
แต่มันก็ไล่มั่งแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
เออมันไล่ อ่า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 เพราะมันไม่ใช่เคมีไง
ใช่มันไม่ใช่เคมี
อืม
แต่ผมก็ผสม นานๆหยอดสักที
อืม เออเออเออเป็นช่วงเอา
เวลาแทงใบ แทงใบอ่อน
เราเราต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
โอ้ยเมื่อก่อนนี้
ก็ชอบกินใบแต่อาจารย์ไปกินอย่างนี้
ใช้ยาฆ่าแมลงใช้มาก
ถามว่ามันแหว่งนะแต่มันไม่ร่วงนะ
อืม
ปีหนึ่ง
แต่ก่อนมันเป็นไหว
ซื้อกันเป็นแสนแต่พอยาฆ่าแมลง
โอ้โห เหรอ
ไม่มีว่าน้อย
เรียกว่าใช้กันโอ้โห
แล้วแล้วปีนี้อะปีเนี้ยปีนี้
แต่ก็ไม่ได้ดี ปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ซื้อยาก็ก็ไม่กี่ขวด
อืมเออแสดงว่าประหยัดต้นทุนลงเนี่ย
ผมก็
โอ้มันประหยัดเยอะ
ประหยัดเยอะ
ยาฆ่าแมลงนี่ประหยัดเยอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ประหยัดลงเนี่ย
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะไม่ค่อยได้ใช้มาก
อ๋อ
ทำไมเป็น
เมื่อก่อนนี้ยกทีมาแต่เป็นลังตอนนี้ซื้อทีละขวด
โอ้
เป็นแสนเลยเหรอยาฆ่าแมลงทำไมแพงจังอะ
โอ้โหก็ขวดหนึ่งมันไม่ได้อย่างเดียวบางที
โอ้มันแพงอะเนาะ
อ๋อ
ลังหนึ่งเท่าไหร่
หลายหลายอย่าง
ขวดสี่ห้าร้อยกว่าเงี้ย
อืม
ผสม
อืม
ผสมทีสามขวดสี่ขวดต่อถังพันลิตรอ่ะ
สามขวดสี่ขวด
เหรอ
ใช่
โอ้
สาม
เพราะขวดหนึ่ง
สามขวดสี่ขวด
ซื้อแต่ละที
พันลิตรเทลงไปเทลงไปเทลงไป
ตอนนั้นใช้
อืม
ทำส้มเนาะ
มัน ห้าตัวก็ห้าอย่างครับห้าขวด
โอ
อืม
้
ส้ม
อืม
อืมอืม
ส้มโออ่ะมันใช้ยาเยอะ
อืม ใช่
เออตระกูลส้มอะนะ
ตระกูลส้ม
ใช่
อืม
แต่ถ้ามา
อาจารย์จะมาทำอะไรครับ
ก็เลยส้มมันตายอะไรก็เลยมาปลูกทุเรียน
รู้ไหม รู้มาถามเมีย
อืม
อืม
แต่ส้มก็ราคาดี
นะแต่ก่อน
อืม
แต่ก็พื้นที่ก็ไม่มีแล้ว
อืม
แน่นไปหมดเลย
แน่นหมดแล้ว ก็ได้ยัดมั่งบางทีต้นไหนมันตายมันอะไรก็ยัดส้มเอาไปมั่งไว้ขาย
อืม ทำมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้ ตั้งแต่พ่อตาเขามาทำนี่ไม่รู้จะกี่ปีจนพ่อตาตายหมดเมื่อก่อนเป็นทุเรียนหมดเลยนะเนี่ย
แต่ก่อนทุเรียน
อ๋อ
สี่ร้อยห้าร้อยต้น
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่ตัดทีนึง
อืม
ไม่รู้จัก
ยี่สิบสามสิบตันนะ
จักช้า
อืม
ไม่ใช่ว่าตัดทีละตันสองตันนะทุเรียนนะ
อืมอืม
แต่โลละสิบห้าบาทสิบบาท
อ๋อ
ตามเจ้าของ
มันไม่รวย
อ๋ออืม
ตายตายจังหวะโอ้ถ้าอยู่ตอนนั้นรวยเลยนะ
พ่อกันไปหมดแล้ว
ถ้ามาตอนนี้รวยรวยจริง
อืม อืมอืม
อืม อืม
อืม
แต่พอมันใกล้จะแก่แล้วก็ทิ้งยาวเลยตอนนี้
เอาพี่ทำมาอีกรอบก็ได้จักรยาน
อืม แต่มันก็ไม่ค้างแล้วเนาะ
ไม่ ไม่ตกค้างแล้ว
พูดไม่ค้างเลย
สิบห้าวันก็
เออ
ก็โอ้โหเราทิ้งนี่ที่เป็นเดือนสองเดือน
อืม
ฉีด
เอออืม
เว้นที่เป็นเดือนเดือนกว่านะ
แต่แต่อาร์ดีเขาก็ปลดปลดหมดแล้ว ปลดตกค้างหมด
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเหมือนล้างสารพิษด้วยอาดีนะ
เออปลดตกค้าง
น้ำใสๆไม่น่าเชื่อนะ
ไม่มีก็จะออก
เออ
อย่างว่าน้ำใสๆฉีดเป็นน้ำใสแจ๋ว ผสมมันก็น้ำเปล่าฉีดนั่นแหละ
เออ
ใส่นิดเดียวเองเนาะ
ไม่สบายใจ
แล้วแล้วแล้วใช้เท่าไหร่ปริมาณที่ใช้อะผสมอ่ะ
ผมใช้ ผมฉีดทีพันลิตรเลย
อืม
ทีละขวดเลย
อืม โอ้ทีละขวดเลย
ขวดหนึ่งก็ได้แค่พันลิตร
อืม
แพงมากนะ
แต่มันก็ค่อนข้างแต่ที่จริงเขาใช้แค่ห้าซีซีแต่ผม
อืม
แล้วปีต่อปี
ใช้ขวดหนึ่งเลยพันลิตร
มันน่าจะใช่
ใจดี
แล้วก็
อืม
ตลอดชีพ
พันลิตรต่อขวดหนึ่งขวดนึงก็แค่ครึ่งลิตรเองแค่ห้าร้อย
อืม
อาจารย์คิดดูนกคนกี่ตัว
อืมอืมอืม
ก็พอดีกันแหละ
ตัวเนี่ยตัวเจ็ดร้อยตลอดปี
อืม
แต่ถ้าบางคนนี่นะเขาก็ใช้ห้าซีซี
เจ็ดร้อยกำหนดเลยคุณกี่ตัว
ฉีดเร็วไหมคนงานฉีดเร็วไหม
ปีละพันพันห้า
ผมก็ฉีดก็ละเอียด
กำหนดเลยใช่ไหม นั่งอย่างนี้
ฉีดละเอียดใช่
ถ้าเราเจ็ด
เป็นยังไงสีละเอียดอะ
เจ็ดตัวตลอด
ก็ก็เดินช้าไง
รู้สึกอะไร
เดินช้าไม่ไม่
ฉีดดินฉีดอะไร
ฉีดดินฉีดใบมันลำต้นแต่เน้นลำต้น
อืม
ลำต้นกับดิน
อืมลำต้นก็ใสเลยนะ
อ๋อ
แนะนำ
มันจะแตกเลยต้นเนี่ยจะแตกแบะ
ใส ต้นแตก
ทางกรม
มันจะ
อืม
ปีละ
แตก
ล้าน
เปลือก
ริ้วริ้วริ้วเปลือกจะแตกแล้วมัน
พันห้า
เปลือก
จะร่อน
ปี
เปลือกแข็งๆมันจะ
ร้อย
เอ่อปริร่อนออก
ร่อน ใช่
เนื้อเนื้อใหม่มันมาไง
อ๋
ใช่
ปีละเหมือนกัน
อ
มันก็เป็นผลดีแหละ
ผลดี
เออ
อ๋อ
ลำต้นใหญ่ท่อน้ำท่ออาหารมันก็เยอะใหญ่เยอะขึ้น
เหมือนกับมันท่ออาหารมัน
อืมมากขึ้น
อ๋อ
อืมดูดได้มากขึ้น
อืม
ลูกก็ใหญ่ได้ ไอ้
แล้วรู้รู้จักอาดีได้ยังไง
ต้อง
ต้น
ก็น้องมันอยู่ประจินมันก็ดูใน YouTube นี่แหละ
ถ้ามันมาประมาณ ห้าแล้ว
อ๋อ
ห้าถึงสิบเนี่ยอันนี้
มันก็บอกลองใช้ดู
จากนั้นหนึ่ง
อ่า
ผมก็สั่งมาเลยลองดู
ถ้าปีหน้า ที่นะ
จากต้นที่มันสภาพไม่ดีนะ
มันจะได้
ฉีดไปนี่แทงใบอ่อนขึ้นมา
อืม อืม
แล้วก็ติดลูกเลย
อืม
ปีนั้นมัน ถึงตอน
มีดอกแล้วก็มีลูกแน่นอน
มันเริ่มแล้วไง
อืม
ติดทุกดอก
ฉีด
แล้วมันขึ้นไป ลูกมัน
พอฉีดปั๊บ มันขึ้นใบอ่อนขึ้นใบอ่อนปั๊บตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
พอ พอใบมันเต็มมันก็มีดอกอะไรขึ้นมา
มันขึ้นไป ขึ้นไปอ่อน
จากว่า
อืม
ไม่คิดว่ามันจะได้ลูกนะ
อืม
มันก็ยังได้สิบลูกยี่สิบลูกขนาดเราเห็นสภาพต้นเราอะ แย่แล้วยังไงก็สภาพนี่
ควรจะได้แค่ลูกสองลูก
ใช่
<laughs> แต่ได้ยี่สิบลูกขึ้นไปก็โอเคแล้ว